ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ตอนนี้
จะได้ไปกินนมรอแล้ว
จ๋า รักลูกนะ
ได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ไปกินนมรอรอมาม่า
โอเคค่ะ
ไปญี่ปุ่นต้องซื้อแปรงไฟไหมคะเพราะหนูจะไปช่วงสิ้นเดือนนี้ค่ะ
ว้าว มามี มามีค่ะอยากได้นี้
อันนี้เหรอคะมันไม่มีตรงนี้ไงคะลูก
ลงดีๆลงดีๆเดี๋ยวเจ็บ
นี่ค่ะ
เอ๊ะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเลย
อยู่จะไปติดอะไร
ดูจะติดมั่วซั่ว
อย่าไปติดมั่วซั่วไม่ได้นะคะ เอาไปเล่นได้
อยากได้สีม่วงอะ เอ้า เฮ้ย ไปติดอะไรดี
เพื่อติดอะไรล่ะคะ
ไม่ ติดตู้เย็นได้ไหมอ่ะ
เททำไมอะตู้เย็นนะ
สีผมสีนี้สวยเหมาะกับอุ้มใช่ไหม เราก็ชอบสีนี้เหมือนกัน เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเข้า มันทำให้หน้าละมุนละไม นะคะ
แอบไว้ในตู้
มันทำให้หน้าเราดูแบบอ่อนหวาน ถ้าเกิดว่าไปทำสีเข้มอะ หน้ามันดุมาก เพราะว่าด้วยความที่เป็นคน
แอบไว้ในนี้ดีกว่า
หน้าชัดไปหมดทุกอย่างเลย คิ้วก็
แอบไว้ในตู้นี้
เข้ม ขนตา ตาโต จมูกปากมันดูแบบเข้มไปหมด ดิสไปนอนค่ะ <laughs> กำลังจะเข้านอนแล้วค่ะป้าเพน
แกะ
เดี๋ยวเข้านอน แม่จะเข้าไปเอาตบตูดกล่อมลูกนอน
สองเพลงพี่ดารู้ไหมตอนนี้เพิ่งไปสระผมมา
คือพอถ้าผมเข้มหน้ามันคมจริงแหละ
ตัวกลางอ่ะ
แต่มันจะดูดุไปหน่อย มันก็จะเหมือนสาวแบบโปรตุเกสใช่ปะ
ตัวนี้ตัวกลาง
อุ้ยตายใครทำ
เวลาไปเมืองนอกอ่ะ ฝรั่งก็คือจะทักตลอด
เอา
ว่า
มันน่ารักดีอ่ะ
ไม่เหมือนคนไทย
น้องยัง
เฮ้ยอย่าดู
วิ่งเลย
ใช่ป่ะว่าสีเข้มไม่ได้ทำสีเข้มดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อย่าดู
เออ ดวงเรามันปังกับผมสีนี้
อย่าดู พี่ดาอย่าดู
จริง พอเราทำแล้วอะดวงมันปัง งานมันปัง ความรักมันจึ้ง ปึ้งกึ้งเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
อย่าดู ไม่ดูนะ
คีปเอาไว้ แต่ว่าเราก็ต้องรักษาดูแลให้ดี ไม่ทำให้มันขาด ก็คือ
บอกว่าไม่มีใครจะดู
ถ้าช่วงไหนฟอก คือเราก็ทำที่เราฟอกมานานอะมันก็เลยแบบ
ชีดิดได้มันคือของแทรเจอร์ของดิด
ไม่ต้องทำเยอะเวลาเรา จะ tone up สี
มันคือ
อุ้ยนี่ไง
แต่ก็จะมีบ้างเรื่องโคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบว่า
สีแดงแปลว่า
ต้องมีช่างที่เก่งๆ เทคนิคดีๆ
secret
เขาก็จะสามารถทำผมสีสายฝอให้ได้โดยไม่พัง ซึ่ง
secret เหรอ
ร้านทำผมที่อุ้มทำประจำก็คือทำดี ก็คือผมก็ไม่พังนะคะ
มี
แต่งแบบใสๆเบาๆ
ตืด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 
ขนตา
เล่นใช่ไหม
ผมสีนี้เรียกว่าสีอะไรเหรอคะ เรียกไปว่าสีพี่อุ้มลักขณาละกัน เอาสีไปให้ช่างดูเล็บดูแล้วก็บอกว่าเอาสีพี่อุ้มลักขณาค่ะ ซึ่งก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันชื่อสีอะไรแต่มันก็ออกไปทางบลอนด์อะ แต่ก็ไม่ใช่บลอนด์ขาว เพราะว่าไม่ได้ฟอกขาว เป็นบลอนด์ที่มีความ อมเหลืองอมเขียวนิดหน่อย แอดแอชหน่อย แล้วก็ต้องใช้แชมพูม่วงด้วยนะคะ ถ้าจะทำผมสีบลอนด์ก็คือต้องใช้แชมพูม่วง แล้วก็ต้องใช้ conditioner ที่แบบดีๆ มันก็จะทำให้
ตุนปากเป็ด พี่ได้ขายที่ไหน
ผมเราไม่ค่อยพังมาก แล้วก็พวกบำรุงอะไรเงี้ยต้องใส่เยอะๆเลยค่ะ
ตุนปากเป็ด ตุนปากเป็ด ตุนปากเป็ด
แต่ว่าพอทำผมสีนี้ใช่ปะ ข้อน่ารำคาญอีกหนึ่งอย่างก็คือต้องใส่คอนแทคเลนส์น้องคิดว่าหม่ามีควรจะทาปากสีอะไรฮะ What color?
Maybe this is okay.
This is okay. I just have no color on my lips. I have no color now. ฮะ ใช้ยาสระผมม่วงของ Milkshake ค่ะ ใช้ตัว Light Silver นะคะ
มามีค่ะขอสุ่มเลือกเลย
สุ่มเลือกเหรอคะ โอเค หลับตาสุ่มมาหนึ่ง
แป๊บนึง
เราจะมาสุ่มลิปสติกตามที่ดิสนีย์เลือกกัน นี่หลับตาหยิบมาหนึ่ง หลับตา ห้ามเปิดตา Yes color อุ้ย เลือกสีสวยซะด้วย เลือกสี peachy Nice.
Yes, it's so nice.
It's so nice.
Yes, it's so nice.
What color this is?
Orange.
It's orange.
But it's look like brown.
It's red brown.
But it's orange.
It's orange. It's a red brown and pink, right?
Yes.
And a little bit orange.
Yes.
It's called peachy.
Peachy.
Yeah, peachy. Good. I think I want something red inside.
Okay, I will zoom.
The red color inside.
Yeah.
This is red. I think this one.
I fix. Can I try to?
You want a red color on your lipstick before night time? Are you sure?
Yes.
Look at this. It's
Oh, I want to.
mwah, mwah, mwah. This is beautiful. อ่ะ สวยยัง Wow. You choose the best color for me, Disney. Good night ทุกคนบอก Good night ค่ะทุกคน
เลยมาค่ะ
Time to bed แล้วค่ะ บ๊ายบาย.